คุณพร้อมหรือยังที่จะบินลัดฟ้า ไปคาเฟ่ญี่ปุ่นอุดรธานีคืนตั๋วเขาทันไหมคะ <laughs> ไปค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ เพราะที่นี่คือคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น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 กว่าจะถ่ายรูปเสร็จคอแห้งพอดีที่แห้งก็เพราะเสียงพากย์นี่แหละค่ะบรรยากาศนอกร้านถ้ามากลางวันแดดจ้านิดนึงร้อนนะคะที่ร้านเขามีบริการร่มให้ฟรีนะคะ ใช้เสร็จอย่าถือเมื่อบ้านเด้อสาวเกียวโตชิคาเฟ่อุ๊ยพยายามพูดให้แบบสไตล์แบบญี่ปุ่นอะโอ้ยผู้เป็นตั้งใจค่ะเขามาฮอดกับมาสั่งเครื่องดื่มเราจะไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งสิ้นบรรยากาศในร้านค่ะก็มีแบบโซนนั่งแบบพื้นค่ะ แล้วก็มีแบบโต๊ะเก้าอี้นะคะคันผู้ใดปวดขาปวดแข้งแนะนำให้นั่งเก้าอี้เด้อจ้า มาทั้งทีค่ะสำรวจตั้งแต่ทางเข้ายันจนถึงห้องน้ำเลยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นหน่วยงานไหนคะทำไมถึงต้องสำรวจอะไรขนาดนี้อ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้มาจากที่ใดๆค่ะ ดิฉันแค่อยากทำคอนเทนต์เฮ้อผู้ใดมักคาเฟ่สไตล์แบบนี้ก็แวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อจ้าก่อนจบคลิปค่ะ ฝากทุกคนติดตามช่องครูนางสลักจิตตาทิพย์นำแน่เด้อสาว